มาดู part นี้กันค่ะ part D นะคะ Read and answer the questions นะคะ ให้อ่านแล้วเราตอบคำถาม เนื้อเรื่องมีแค่ 2 บรรทัดนะคะ แต่คำถามข้อนี้มีทั้งหมด 8 ข้อนะคะ ให้เราฝึกตอบแบบยาวนั่นเอง เรามาอ่านเนื้อเรื่องไปพร้อมกันนะคะโจทย์บอกว่า Tom is a boy แปลว่า Tom เป็นเด็กผู้ชาย He has a bicycle เขามีจักรยานนะคะ It is red มันสีแดงนะคะ มันสีแดงนะคะ He has a blue helmet เขาบอกว่าอะไรเขามีเหมือนหมวก
หมวกสีฟ้า
หมวกเหมือนหมวกกันน็อกสีฟ้านะคะครูเขียนให้หมวกกันน็อก
หมวกกันน็อก
He can ride his bicycle to school บอกว่าเขาสามารถ ride แปลว่าขี่ เขาสามารถขี่จักรยานของตัวเองเนี่ยไปโรงเรียนได้ He rides it very fast แปลว่าเขาขี่
เขาขับขี่เร็วมาก
เร็วมากทีนี้หนูมาดูคำถามค่ะ คำถามมี 8 ข้อแต่ให้เราฝึกตอบแบบยาวนะคะ ถามว่า is Tom a boy แปลว่าอะไรคะ
เขาทอมเป็นผู้ชายหรือเปล่า
ทอมเป็นผู้ชายไหมในเรื่อง ใช่ การถามอย่างนี้หนูจะตอบคือ yes กับ no ใช่ไหมคะ ทอมเป็นผู้ชายหนูตอบไปกันเลย yes ทอมสรรพนามคือผู้ชายสรรพนามผู้ชายคือ
Him
he
เอ๊ะ he
ใช่ไหมคะ yes he เอา is กลับลงมาเหมือนเดิมนะคะ yes he is ดูอันต่อมาค่ะ เขาถามว่า does he have a car เขามีรถไหมคะในเรื่อง
เขาไม่มีเขามีแต่มอเขามีแต่จักรยาน
ถูกต้องหนูต้องตอบ no นี่เอา he ลงมาเหมือนเดิมถาม he ตอบ he นะคะ no he เราเจอไปแล้วครั้งหนึ่งถามอะไรตอบอันนั้นกลับ ถาม does หนูก็ตอบ does กลับนะคะ no he does ทีนี้ถ้าเรามี no หนูต้องมี not no กับ not อยู่คู่กัน หนูใส่ not เข้าไปได้เลย No he does not ส่วนข้อ 3 ค่ะ What color is his bicycle เขาถามว่ารถจักรยานเขาอะสีอะไร จักรยานเขาสีอะไร
สีแดง
ถูกต้องหนูตอบเลยเฉยๆก็ได้ถูกไหมคะ นี้เราจะฝึกตอบแบบเต็ม เราต้อง
His bicycle is red color.
ถูกต้องเราย้อนโจทย์เขาหนูเอา his ขึ้นมา bicycle is red นะคะ จุดข้อ 4 นะคะ 4 ถามว่า is his bicycle blue แปลว่ารถเขารถจักรยานเขาว่าสีฟ้าใช่เปล่าเด็กๆ ใช่ไหม ไม่ใช่ แล้วพอเมื่อกี้เพิ่งถามเอง รถมันสีแดง ต้นตอบว่าอะไร no
No,
no อะไร
he don't.
อ่ะจักรยานนะ
เอ้ย No, is red.
It isn't ใช่ไหมคะ ถาม is
No, it isn't.
หนูดูนะคะหลักการถามอะไรมาตอบอันนั้นกลับ ถาม is หนูตอบ is กลับเหมือนเดิมนะคะ เหมือนกับด้านบน ข้อ 2 ที่เราเจอถาม does เอา does กลับไป ข้อ 5 ค่ะ ข้อ 5 ถามว่า Does he have a hat? เขามีหมวกไหมในเรื่องอะมีเปล่า
ไม่มีไม่มีมี
มีมีมีนะคะ เพราะฉะนั้นตอบอะไรเหมือนที่คุณครูบอก การถาม do does is am are ต้องตอบ yes กับ no นั้นอันนี้เขามีหมวกหนูตอบ yes อะไร yes he does เอา does ลงมา ถาม does ก็เอา does ลงมาให้เขานะคะ ข้อที่ 6 ค่ะ โจทย์ถามว่า Can Tom ride his bicycle? แปลว่าทอมเนี่ยขี่จักรยานตนเองได้เปล่า ขี่ได้ไหม ได้ หนูก็ตอบว่า yes อะไรคะ
He can.
ถูกต้อง ถาม can ตอบ can กลับนะคะ หนูจะไม่ใช้คำว่า he หนูจะใช้คำว่า Tom ก็ได้ yes Tom can ก็ได้นะคะ ได้เหมือนกันเลย ข้อ 7 ค่ะ ข้อ 7 ถามว่า Where can he ride his bicycle to? เขาบอกว่า where แปลว่า ที่ไหนคะเขาสามารถขี่จักรยานไปที่ไหนได้ ไปที่
โรงเรียน
อ่ะถูกต้อง ทีนี้หนูย้อนโจทย์ he ถาม he ตอบ he กับ he can ride his bicycle to school นะคะ ใส่สถานที่ลงไปด้านหลังสุด เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีตอบแบบเต็มไม่ยากเลยค่ะเด็กๆ คือการย้อนโจทย์อีกรอบนึงเองนะคะ แล้วก็คำตอบก็คือแค่คำว่าโรงเรียน แต่เราย้อนโจทย์อีกรอบหนึ่งเอาประธานกลับขึ้นมา verb สลับที่กัน เพราะว่าการตั้งประโยคคำถามเราเอา verb มาอยู่ข้างหน้าแล้วประธานกลับไปอยู่ข้างหลัง ส่วนข้อสุดท้ายของเรื่องนี้ค่ะ เขาถามว่า Does he ride it very fast? เขาขับมันเร็วไหม ขี่มันเร็วไหมคะ เร็วเปล่า Yes หรือ no? ขี่เร็วนะคะต้องตอบ yes นะ ก็จะเป็น yes he หลัง yes no ต้องมีคอมมานะคะ yes he does แล้วก็จุดเลย